อ๋อคือสิหงายหลังลงสิ ทีละกูดอะไรกูดไม่ใช่ งามจ้ะทุกคนงาม กวางไว้ก่อนนะพี่น้องเลย กวางไว้ก่อนจ้ะ บ่อยากเอาไปบ้านน้ำทุกคน จ้ะ งามอยู่ บ่อยากออกขานไปบ้านน้ำดีนะเนี่ยเห็น ดอกพี่น้อง หนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาววีๆจ้ะทุกคน พี่น้องสิตาลาย งามคัก เฮียกูด พี่น้องเอ้ย มันอยู่ในใต้ใบไม้ ข่อยบ่เคลียร์ใบไม้ออกข่อยบ่ได้เห็ดเลยจ้ะพี่น้องไป เหยียบทิ่มซื่อจ้ะ เหยียบทิ่มซื่อ เบิ่งดีๆพร้อมจ้าหามันเป็น จ้ะเห็นบ่ เคลียร์ทิ่มแล้ว นั่งหยองย่อเลยโงยบึ้มลงอีกซะ เฮ้ ถ้าดึงออกมันได้ขามันพร้อมนะพี่น้อง เห็นก็เจ้า ตัดเอาตัดเอาเนาะใส่อัน ทางก็เจ้าหลายนะทางเฮาหน่อยพี่น้อง ซุปก็แซ่บจ้ะ มาพี่น้องต่อจ้ะ ต่อ อู้ยว่ามันสิบ่ออกอีกนะ มองนั่นน่ะมอง ยายวีบ้านได้ไปเลาะเบิ่งจ้ะ มองอีกมองหนึ่งจ้ะหลายคือกันพี่น้องมันอาจจะออกปีช่วงอัน ก่อนหน้านี้ไปแล้วก็ได้ แต่ว่ายายวีไปเบิ่งอาทิตย์ก่อนบ่มีแหม นี่จ้ะมันชื้นพี่น้อง มันชื้น เสียแม่นหมดเลยจ้ะ ฝนตกลงมามีอีกจ้ะตอนแรกว่าสิบ่มา ส่วนพ่อใหญ่เดลิมาออกกำลังกาย อยู่ซื่อ กะไอ้นี่พี่น้อง กะหนาวกะสั่น อากาศเย็นๆเนาะใส่ละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อปิดกล้องไว้ก่อนจ้ะพี่น้องเห็นบ่สิเต็มเลยจ้ะ เต็มเลย จะมีเก็บให้พี่น้องเบิ่งกัน จังสีนี่ เอ๊ะอาทิตย์ก่อนมาบ่เห็นมันมันเพิ่งออกพร้อมกับบ่จักนี่เบิ่งขามันรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะมาพี่ก่อนแม่นหมดจ้ะทุกคน เห็ดดำขาส้มขาเหลืองจ้ะเคลียร์เบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอืมพี่น้องงามคักขาเพิ่นแหมขาใหญ่ๆจ้ะแซ่บพี่น้องแซ่บอาทิตย์ก่อนยายวีก็มาเคี่ยวนะอาทิตย์นี้ก็มาเคี่ยวอีกจ้ะอยู่ต่ำคักพี่น้องเอ้ยง้อยยากจ้ะมีแต่สิตุนมีแต่สิอั่นหัวสักกระเทียมลงเขาเด้หมานจ้ะพี่น้องหมานใส่แว่นเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องจึงเห็นหุงมาแป๊บเดียวได้บักหลายแล้วทุกคนยายหวีวานบ่ออกซั่นเด้อนั่นเบิ่งแหน่เขี่ยใบไม้ไปก็เห็นแหมหมานจ้ะหมานพี่น้องเสียนะพ่อใหญ่เดลิกแล้วยืนถาย่านแล้วตกเขาพี่น้องเขาสั่นโอ้ยถุงขาดบ่ฮะ You okay ไหมเดลิกพูดพี่พี่น้องมันมันเกิด ฝนตกค้ำเปียกจืนมันเกิดขึ้นมาอีกจ้ะมันจืนฝนตกคักพี่น้องสิมันเกิดมาใหม่จ้ะเพื่อนปลานี่นะย่างมาแล้วรอบนึงนะนี่รอบสองพี่น้องจึงเห็นอีกโอ้ยขาไหมเดียไบเดียเสียลังขายาวทุกคน <laughs> เนี่ยน้อยวักเสินนั่นนี่เดีย
Looks like it.
เออ maybe we see more last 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 time uh September or the August ich hab auch hier gefunden dir ungefähr hier แหละบรรยากาศป่าทุกคนใบไม้โลนหมดแล้วผุนนังมัน มันจ้ามันทุกคน I forget take camera เดีย <laughs> พี่น้องมันมันเกิดอยู่ใต้ใบไม้ ขาบักใหญ่เลยจ้าอุ้ยกำลังออกแหม มาหมองไม้อีกแล้วนี่ทุกคนเพียทุกคน ย่างหมองไม้เพีย คือเห็นอัน วินชวัยเพิ่นมาเลาะพุ่นน่ะ เลาะมาอันหากินสิแม่ทุกคน เออ กล้องข่อยบ่ได้พี่น้องแสงบ่ได้เนาะ แสงบ่ได้ แสงบ่ได้จ้า เดี๋ยว Moment นะ I got pizza here ไว้สุ Hier auch hier. I must take Billa dir my Auge see nicht gut out. Hier, ich habe getau auch. Ah, warum bin ich hier gefällt sie? Der looking dir. หมูป่ามาเลาะกินพี่น้อง อันนี้สงสัยมันเหยียบไปบางนึงหัน อุ้ย Moment เดียว Moment ข่อยก็สะอันเห็ดเต็มเดียอรอดเทียเดีย อรอดเต็มจัดวักส่วนเดีย พี่น้องมึง โอ้ข่อยหมานตัวมันนี่แหม่ คลุกนั่นนี่เดีย โอ้ย ถึงไหม I must catch deer out there. Deer I see this one first time and then I see a lot here. Guck mal da. <laughs> You not so?
No.
<laughs> บ่เห็นหุงหรอกทุกคนต้องเคลียร์ใบไม้ออกเนาะ Some more dear. อู้ here. <laughs> I must change to เธอเดียทูเธอสุขไคล พี่น้องมันบ่เห็นหุงใบไม้มันปิดจ้ะ นี่ทุกคนเห็นว่าขออภัยด้วยจ้ะ อู้หมานทุกคนหมานจ้ะหมาน อู้หวานบ่มีเห็ดแล้วทุกคนเลย สุกๆมันหมานจ้ะ โอ้ schade Tute dir. Ich glaube I have some more in my and Tatze dir. ถ่ายรูปเฮ็ดปกคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปบ่ละ
Ja, ich habe ein schwarz, ne?
Von der Kila meinst du? ฮะ
Ja.
เดี๋ยวรอดกุ้งมา
Gut.
เฮีย
Möchtest du dich haben?
นาย นายเดียวหมานพี่น้องหมาน โอ้ยนั่งกีกีฬาก็เวทนัวอันฟเดน อะไรนะเดียเลกลี่หินเธอเฮีย
Oh ja.
อู้เดีย happy happy ไอโซ
Yeah.
ว่ามันบ่เกิดบ่เกิดพี่น้อง มันบ่เกิดเฮาเลาะหาเฮาบ่เห็นหุงสิเนาะ จ้ะเห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ อรอดเดียฮู้ happy <laughs> มามาทั้งพี่พี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้จ้าอู้พี่ ใต้ใบไม้ จ้ะ I make a let inside me then awesome dear. They're looking for me quartz here, maybe more. The next I forget and my mixer แล้วนี่เดียว โอ้ยพ่อมองมันแล้วพี่น้องสิล่ะคันพ่อมองมันก็หมานเนาะพี่น้องเนาะพี่พี่น้องโอ้คนเราบ่อยากเก็บมันงามคัก <laughs> ได้ถุงใหญ่เติบได้จ้ามื้อนี้วานบ่มีเห็ดบ่มีเห็ดว่าซั่น มุนอุ้ยปุ้ยแล้วเนาะเห็ดข่อยพี่น้องเอ้ยฝนตกหำมันจ้าพี่น้องฝนตกเมื่อวานนี่ มันจะออกซ่าเนาะเห็ดอันนี้เนาะ I think แม่นะนี่เดียแม่ in the September December นะ December ปิดไปอีกจ้าพี่น้องหามีอีกเกิดอีกปีหน้าเนาะ มันปลูกกันยังยังอยู่นะทุกคนดิ Ganz neu นะเดีย Pfefferling ganz neu เกิดห่างๆทุกคน นี่จ้าอันนี้งามอยู่นี่ทุกคนนี่ อุ้ยขาไหม เพี่ยต้องแบบนี้เลยจ้าทุกคนอ่อนๆงามๆโอ้ย พี่น้องห่างๆนะแต่ว่าก็หมานอยู่จ้า หมานอยู่ พ่อใหญ่เดลิกได้เห็ดมันปูไหม อุ้ยเดียนอกเฟียละกูเปิดเฮีย เฮีย อุนเทอร์แบทเธอ อืม เข้าไปเบิ่งหม่องที่มันเคยออกร้อนบ่ออกทุกคนต้องใส่หมูปลากินหมดแล้วใดบ่นี่ นี่จ้า เห็นดอกหนึงก็สิได้อีกเลยจ้าทุกคน พี่กูเปิดหนึงเลยจ้า เห็ดผึ้งน้อยขาแดงพี่น้องพี่บางดอกก็บานแล้วจ้าอันนี้ก็อยากเฒ่าแล้วทุกคน นี่เห็ดม่วง เห็ดพาราโซนทุกคนดอกตุ่มๆจ้ะนี่ ตุ่มๆ คน สองดอกจ้ากำลังแซ่บเลยจ้าซ้ำนี่ทุกคน สองดอกงามๆเลยทุกคนนี่ นี่ดอกหนึงจ้าไอพี่มาหาเห็ดดำป้านใกล้ๆอัน นี่จ้าสองดอกขางามๆได้ไหมพี่น้อง ขามจากเหนียวนะทุกคน เดี๋ยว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  ขามจากเหนียวจักหน่อยจ้า มันติดทางแล้วทุกคนพี่ทางป่าทางเขาแฮะพูดเลย ฮะ ฟาดาเถียงกันนะคะไปเนี่ยแต่ดีกว่า จ้ะ สองดอกงามๆหอมเห็ดทุกคน มาหาเห็ดดำพร้อมจ้ะทุกคนคือว่ามีเห็ดดำบ่ล่ะ นี่จ้ะ เห็ดบักนาวทุกคน เห็ดบักนาวงามๆเลยจ้ะ อืมเขามีดอกเดียวว่ามันจะเกิดเป็นหมู่นะทุกคน เห็ดเพิงหวานกับเถาทิมทุกคน เห็ดเพิงหวานเถาทิมถ้ามางวดนี้ มองนี่ปกติมันสิบ่ค่อยมีเห็ดนะโอ้ยสัตว์เดียว เออก็เมโคโตดิตุรัสกีฬาดาช่วงมัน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 แห้งทุกคน ปลามันแห้งเห็ดเพิงหวานก็บ่ออกนะ เห็ดหน้าแหล่ออกทุกคนเพีย อันนี้ บ่ดอกจ้าดอกพี่เบียดอกสิเอาอยู่ ช่วงมันมันแห้งคักทุกคนว่าหนาหนาวเนาะว่าหนาแหบมามัน แห้งคักโพดทุกคนหางไก่งวงก็มาแล้วจ้า ตอนนี้เห็ดนางรมนะพี่น้องนี่ หางไก่งวงก็มาเต็มเลยจ้ะนี่ หางไก่งวงออกไหม ดอกเก่า ที่จริงตอนนี้เห็ดนางรมเกิดจ้ายายบีมาพอตอนแรกๆเลยนะ อันนี้เห็ด เห็ดคู่อัน เห็ดอันเอียงก่อเห็ด เห็ดคู่กันกับอันเห็ดพิษจ้ะนี่